ใครๆเขาก็ใช้กันครีมภูเขาในตำนาน Hazelsnow ครีมสามัญประจำบ้านสูตรดั้งเดิมกว่า
สูตร
สี่สิบ ปี สีกลิ่นเนื้อเหมือนเดิมเป๊ะ แต่รู้สึกว่าซึมไวกว่าเมื่อก่อนมาก เนื้อครีมมีความเข้มข้น เกลี่ยง่ายและไม่เหนียวเหนอะหนะ และมีส่วนผสมที่สำคัญจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเฮเซลนัท อุดมไปด้วยวิตามินบำรุงผิวและกรดไขมันดี ที่ช่วยปกป้องผิวจากการถูกแสงแดดทำร้าย กระตุ้นการผลิตคอลลาเจนในชั้นผิว บัวหิมะ ช่วยในการต้านการอักเสบผิว ต้านอนุมูลอิสระ ฟื้นบำรุงผิวแห้งแตกรอก และให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว แตงโมทะเลทราย เขาจะช่วยปลอบประโลมผิว เป็นเกราะป้องกันผิวจากแสงแดดและความร้อน และช่วยให้ผิวอิ่มฟูดูฉ่ำน้ำสุดๆ และ niacinamide วิตามิน บี สาม เขาจะช่วยลดความมันส่วนเกินบนใบหน้า รักษาความชุ่มชื้นผิว และยังช่วยกระตุ้นคอลลาเจน และลดการระคายเคืองผิวอีกด้วย
มาบอกต่อครีมภูเขาในตำนานที่เราใช้เป็นประจำทุกวันเลยค่ะทุกคน ยิ่งหน้าหนาวคือขาดไม่ได้เลย
ขวดแก้วฝาเหล็กของแท้มีภูเขาเป็นโลโก้
ไม่มี
ไม่ได้แล้วไปหามาลองกันค่ะ